กินลูกชุบกินลูกชุบ
นี่ก็กินกันไม่ใช่ไหม
อ่ะโอเค
กินกินไข่เจียวไหม
อ่ะเรียบร้อยเนาะเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
ลูกชุบกลุ่มไหนปั่นอยาก
ฮะ เสร็จหมดยัง เหลือใครอีกอ่ะ เอามาพี่โอพี่โอลืมลืมลืมโทษโทษโทษ ขึ้นมาข้าง อ่ะขึ้นมาข้างหน้าหน้าหน่อยดิอ่ะมา
อะไรนะครับ โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย
อ่า
ได้ได้เดี๋ยวทำตามสัญญา เราจะทำตามสัญญา อะอะไรนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกลับดิผมจะทำตามสัญญา แต่เดี๋ยวผมจะโพสต์ลงให้
โอเคครับ เมื่อ
รู้เหรอรู้เหรออะไร
ไม่รู้กัน <laughs> รอดูพี่โอมโพสแล้วกัน
ได้ได้ ครับก็เดี๋ยวโพสต์ให้ฮะ
ครับเมื่อกี้เขาบอกคิดถึงกันทุกภาคเหนือใช่ปะ ภาคอีสาน แล้วก็ต้องภาคใต้แล้วแหละ แล้วนี่ที่สองคนนี้ไม่มีใครเป็นคนใต้เลย
คิดถึงไหม
ใช่ไหมครับ คิดถึงแฟนๆหรือว่าคิดถึงฟุกอ่ะ เขา เขาเขาต้องชงกันอย่างนี้ป่ะ
อ้าว โอ้ยไปไม่ถูกเลย
อ่ะถ่ายรูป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 อ่ะสามมุมขวาซ้ายกลาง
อ้าว
อ่ะอ่ะขวาก่อนมุมขวาก่อนหันไปคนละทิศละทางหน่อย อ่ะแบบ pose แบบ connect connect กันหน่อยดิเออแบบ pose คู่กันหน่อยดิเออ